อันนี้บ่ได้ถ่ายแม่นบ่คันบ่ได้ถ่ายยับมา
กล้องบ่
บารมีรัศมีเรืองรอง ใส ของป้องของไทย สถิตยัง มาท่านคงเมตตาต่อประชาทั้ง เป็นตระงานดังต้องโพไซปกครองคงไปสืบสรัน
มันหยังลงเวทีบ่ บ่เกินไหม
จอมนาคไทยยาวายวางเกตเกสี อุ่นแป้งดาดีมะลีดวงเอสกา ข้าจึงมาหาท่านเอ๋ยมาเพิ่งใบบุญ ให้เจ้าหนุน สู่คำเป็นธรรมเทียมสี เวียนล้อมเลี้ยงตองศรัทธาหมู่มาปเรียน ถวยปอนตั้งธูปและเทียนไหวเวียนบูชา จำนองพระสงฆ์มุ่งมั่นและวันธนา ขอพรเกษมปีดาอุรากเสม อุดมสมบูรณ์มาเสริมเติมต่อ ขอวอนพรชัย เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกดอกเอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยนาเจ้าดอกมะลีลา ของเก่าเว้าความของดีดา น้องเครื่องอันว่าสีสุมังคลาเจ้าปู่นาคาลาดฟ้าเมืองคน เออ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 นา เตโชพระบารมี วิเศษแก้วแพรวพราวราศี
อ่อนช้อยสวยงามมาก
ตั้งสาวเราเออ
ไป
เจ้าค่ะ
นี่ห้าเบิ่งกล่องให้นั่นแหละ
ได้
มันมันบ่ได้มุม มันบ่ได้มุมค่ะง่ายหา เฮ็ดที่สิเห็นตัวเลขบ่ชัด
เจ้าค่ะ
มันคือบ่อยู่ จับไว้
หมุน
ตั้งไว้แล้วไปเอาให้นั่นแหละ มนต์เด้อปูมาแล้วบ่เนอปู
มาลูกหลาน
แม่ก็มาแก่กันแล้วพึ่งขลา
จะไปใกล้
ก็นอน
ของแม่ซี่มิ่นกดเพิ่นแม่บ้าน ลงแล้วช็อตหนึง ไปจังไดก็ต้อง
ไก่เนาะ ไหนเนาะปู่เจ้าค่ะลูกหลาน บ่ได้ยิน
หน้าตารำสวยเลยหนูเลย
ทำสวย อ่อนช้อยงดงามอีหลี
รำพอประมาณรำพอเป็นวิธรรมพิธี ถึงยังไงท่านก็อยู่ในศีล รำพอประมาณลูกหลานเด้อ ผู้ที่หันเจ้าชายหลายก็ดีให้สร้างซุ้มประตูโค้งให้องค์ท้าวเวสสุวรรณโน ผู้มาเทียมราง จังใดร่างผู้ก็ยังเป็นแม่ชีอยู่ในศีลข้อห้าข้อแปดให้นั่งกรรมฐานปฏิบัติตน และบุญบารมีบุญญาณที่การจะเกิดกับตัวท่าน ผู้ที่ให้ลูกหลานอยู่ที่ผู้เข้ามาเทียบมาร่างที่ตนนี้ได้เขาก็คือเจ้าชายแห่งเมืองรัตวานครที่สิมาเทศมาสร้างมาบำรุงพุทธศาสนา อยู่ในวัดว่าอารามแห่งนี้ลูกหลานเด้อ ให้สามัคคี แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็สิดีขึ้นเด้อลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
เอาเถอะปู่จะให้ ปู่จะให้เด้อลูกหลานเด้อในเมื่อว่าองค์ชายปรารถนาให้สร้างวิหารวัตถุคุ้มสำเร็จ แต่ผู้ให้ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างเด้อลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
ผู้บ่ได้เฮ็ดเสร็จภายในปีนี้เด้อลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
ถ้าเฮ็ดเสร็จ ร่างก็คือสิซื้อกันผู้
เจ้าค่ะ
ผู้ต้องการให้เจ้าชายบวชจนครบหนึ่งพรรษาได้อยู่นะ
เจ้าค่ะ
ทั้งปู่ขาวนคราชปู่นารอดองค์พระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณโน ท่านมาประทานพรอวยชัย ในชีวิตให้กับเจ้าชายและผู้เอาของขวัญชิ้นน้อยๆมาให้ หลานชายเจ้าชายฟ้ารุ่งนคราชได้หลานเด้อของขวัญชิ้นนี้ผู้ให้องค์ชายไปแล้ว ผู้เจ้าต้องการอย่างกับผู้ผู้ที่ให้
อยากให้ปู่ให้รหัสแล้วปู่ลูกหลานก็จะได้เงินมาสร้าง
จำคำผู้ไว้เลยล่ะเด้อผู้ใดเขาสิบอกเขาสิว่าให้เฮาจงตัดวิบากกรรมมุทิตาคือหยังอุเบกขาคือหยังกรรมฐานตั้งจิตมั่นคืออะไรลูกเอ้ย มนุษย์ทุกคนย่อมทิ้งไม่ได้คือปัจจัยสี่ของวิหารสี่
เจ้าค่ะ
คนที่เชื่อมั่นและศรัทธาบุญบารมีที่การไม่ว่าจะเป็นพระถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแม่ชีถือศีลแปดพระภิกษุณีถือศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อแล้วบรมครูร้อยแปดถือศีลแปดร้อยกว่าข้อสี่หมื่นแปดพันพระธรรมขันธ์นะลูกหลานเด้อ
เจ้าค่ะ
ผู้อยากให้เห็นให้ทราบเพราะว่าวิหารตรงนี้เป็นเมืองเก่าเมืองแก่สมัย กึ่งยุทธการนะลูกหลานเด้อโชคดีเด้อย่าเด้อ เอาผู้ใหญ่เด้อ
เจ้าค่ะ
รหัสทรัพย์ผู้ว่าไม่หลงละ
มีแต่หยังปู่
มีแต่เบี้ยแต่หัดนี่ละ
อยากได้เบี้ยได้หลาย
เจ้าเด้อ
เจ้าค่ะ
ครับ
บังกล้องมาบัง
ยังบอก คนบอก
ห้า
ห้า
ห้าเก้า
เก้าศูนย์
ฮะ
ห้าเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์
ไทย
เอาแปลเอาเด้อบาทคุณผู้ชมเด้อ
เดียวยุติลูกหลานสองตัว
เราจ้าปู
แต่ปู่ให้ล่างไปแล้วนะลูกหลาน
ย้ำค่ะปูอยากให้ปูย้ำ
เห็นหรอปู่เอ้ย
ให้เจ้าให้ชีปฏิบัติตนหมั่นสร้างกรรมฐานหมั่นสร้างวิปัสสนาอาราธนาศีลห้าศีลแปดบรมครูร้อยแปดอิติปิโส หัวใจอิติปิโสคืออสังวิโรอุอะหุภะเรื่องราวเด้อ ให้ชีตั้งจิตอธิษฐานเอา อยากได้หยังเบิ่งตาและเบิ่งยายพ่อแม่เขียวคำและพระเจ้าสามพันตา ผมผู้เจ้าเองก็ที่เป็นบันดาลให้เจ้าเด้อที่เอ้ย เอากูที่ให้
สองศูนย์ ศูนย์ สองศูนย์
โอ้ใจเย็นโอ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธ ก็
ครับถ่ายคลิปครับพี่น้องครับกับตัวเลขแนวทางของแม่ชีมินครับ หกเก้าศูนย์กับสองศูนย์ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนี้ครับ ถ่ายคลิปแล้วพี่น้องก็แคปไว้เด้อครับ
ให้มันเหมือนเดิม เป็น
ขอให้พี่น้องเขาโชคดีทุกคนทุกคนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ
มาลาย ผ่านนางเคียง